Something in the air.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะใกล้จะอยู่ในช่วงสงกรานต์แล้วนะครับอีกไม่กี่วันนะครับแต่ว่าก็เป็นวันสุดท้ายก่อนสงกรานต์นะฮะสำหรับวันพุธนี้วันที่สิบสองนี้ก็สำหรับใครที่จะเล่นสงกรานต์ก็เล่นอย่างระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ใครที่อยากเล่นเกมนะครับหรือว่ามองหาเกมใหม่ๆอยู่นะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้จะเป็นเกมออฟไลน์ที่เป็น RPG นะครับมีหลายคนเนี่ยก็ต้องการที่จะเล่นเกมนี้อยู่ก็เลยหามาท่านผู้ชม สิบห้า เกมเลยแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีแต่เกมน่าเล่นแล้วก็เกมสนุกๆทั้งนั้นเลยนะใครที่อยากโหลดนะก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็เข้าพิจารณาก่อนจะโหลดได้นะถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ไว้ด้วยนะสำหรับใครที่ขอเกมมาก็ยังขอเกมมาได้ตลอดทุกๆคลิปเลยแล้วกันนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย ชื่นชอบเล่นเกมแนววางแผนกลยุทธ์แล้วก็ผสมแนวใช้การ์ดด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Neoverse นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์แล้วก็ผสมแนวการใช้การ์ดเข้าไปด้วยนะครับซึ่งภายในเกมเนี่ยมีการ์ดให้เราเล่นเนี่ยมากถึงสามร้อยกว่าใบเลยก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะจัดการ์ดอะไรให้เหมาะสมกับตัวละครแล้วก็ตัวละครภายในเกมเนี่ยจะมีอยู่สามตัวละครแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นผ่านด่านเล่นตาม chapter ไปเรื่อยๆนะครับแต่ละ chapter ก็จะมีพวกศัตรูแตกต่างกันไปก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะสู้กับศัตรูยังไงเนาะก็สำหรับการเล่นภายในเกมเนี่ยก็เราเนี่ยจะได้รับค่าพลังมาประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ในการเนี่ยก็จะมีค่าพลังประมาณหนึ่งเราเนี่ยก็ต้องใช้ให้เหมาะสมกับในแต่ละ turn นะครับเนาะจะได้ให้มีประสิทธิภาพในแต่ละ turn นั้นที่ดีที่สุดนะครับภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองด้านข้างภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆเลยมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้แน่นอนเลยแล้วก็เกมนี้เป็นเกม พี ซี ที่ port ลงมามือถือด้วยนั่นเองนะ Combat Magic นะครับสำหรับ Combat Magic นะครับจะเป็นเกมแนวที่ผสมผสานหลายๆอย่างเข้าไปด้วยแล้วก็มีอาชีพต่างๆให้เราเนี่ยได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีเป็นนักดาบนักธนูนักเวทก็มีเหมือนกันแล้วก็เราเนี่ยสามารถเลือกได้แล้วก็เกมนี้ยังสามารถเล่นแบบออฟไลน์หรือว่าจะเล่นแบบ ออนไลน์เล่น multiplay เล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็เลือกอาวุธต่างๆได้ค่อนข้างที่เยอะมากมายนะครับตัวเกมนะครับจะให้เราเนี่ยไปต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเลือกด่านอะไรแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวนะครับจะมี skill แตกต่างกันไปด้วยขึ้นอยู่กับอาวุธของเราแล้วก็อัปเกรดของเราด้วยเหมือนกันนะครับเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆแล้วก็มีภาพกราฟิกที่ค่อนจะไม่กินสเปคเลยแล้วก็เป็นแบบระบบ Open World ด้วยนะครับเนาะก็ถ้าใครที่ต้องการจะเล่นนะครับเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับคนเล่นเยอะมากนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ใครที่ชอบตัวละครในพวกไซอิ๋วหรือว่าตำนานไซอิ๋วแล้วก็อยากหาเกมแนวเนื้อเรื่องที่มี พวก ตัวละครไซอิ๋วอยู่เนี่ยคือต้องลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Unruly Hero นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยอีกแล้วนะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับจะดำเนินเรื่องอยู่สี่ตัวละครก็จะมีทั้งซึนหงอคงตือโป๊ยไก่ซวยเจ๋งแล้วก็ตัวของพระถังซัมจั๋งนั่นเองนะครับภายในเกมนะครับจะเล่าเรื่องราวประมาณว่ามีคัมภีร์ตัวหนึ่งนะครับที่โดนความมืดทำลายจนแตกเป็นเสี่ยงๆแล้วก็กระจายกันไปทั่วโลกแล้วก็พวกปีศาจนะครับเขาก็ต้องการพวกคัมภีร์เนี่ยไปเพิ่มพลังของตัวเองแต่ว่าตัวของฝั่งพระเอกต้องไปรวบรวมคัมภีร์มาไว้จนเป็นหนึ่งให้ได้เพื่อหยุดยั้งความมืดหรือว่าพวกปีศาจภายในเกมนะครับก็สามารถสลับตัวละครได้ตามใจเราเลยนะครับแต่ว่าการสลับตัวละครเนี่ยก็จะมีผลแต่ละด่านด้วยนะบางตัวบินได้บางตัวยืดหดกระบองได้อันนี้ก็แล้วแต่เราที่จะเอาไปสู้กับนั่นเองนะครับก็จะมีบอสต่างๆให้เราไปสู้กันด้วยภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างก็ลองเล่นกันดูได้นะ RPG บวกผสมแนว Hack and Slash ด้วยเนี่ย ก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า World of Demon สำหรับเกมนี้นะครับจะมีเรื่องราวประมาณว่าเราเนี่ยจะไปอยู่ในยุคแห่งภูตผีนะครับที่อยู่กับมนุษย์เป็นสันติ แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งมียักษ์ ร้ายที่หลุดออกมาจากการผนึกของเรานะครับ แล้วพลังของยักษ์ร้ายตัวนั้นนะครับ จะทำให้ภูตผีที่อยู่กับเราเนี่ยกลายเป็นปีศาจร้ายขึ้นมานะครับ เราจะได้รับบทเป็น นักล่าปีศาจนะครับ เราเนี่ยก็ต้องสู้กับพวกภูตผีแล้วก็ไปสู้กับยักษ์ตนนั้นให้ได้นั่นเองนะครับ ภายในตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะ สาม ดี กับ สอง ดี ก็คือมันจะออกแนวลายเส้นพู่กันเลย แล้วก็จะมีการใช้ skill ต่างๆ ที่เราเนี่ยได้รับมานะครับ แล้วก็ มีการแพ้ธาตุของศัตรูแต่ละศัตรูด้วยนะครับ บางตัวแพ้น้ำบางตัวแพ้ลม บางตัวแพ้ไฟ ก็แล้วแต่เราเนี่ยจะเอามาใส่ หรือว่าเราเนี่ยจะเอาไปสู้กับปีศาจนะครับ แล้วก็มีการ craft คง craft ของหรือว่าการเก็บของต่างๆ ก็มีเช่นเดียวกันอัปเกรดอาวุธก็มีเนาะภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่ สาม ภาพกราฟิกมันจะออกแนวลายเส้นหน่อยๆนะ
I've been trying to fight the demons in my mind.
ก็จะมีชื่อว่า Dimental นะครับสำหรับตัวเกมก็ยังคงเป็นเกมที่ port ลงมาจาก พี ซี กันอยู่ ซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยเกม port ลงมาจาก พี ซี ค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับ ตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีระบบต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะเป็นระบบการ craft คง craft ของ craft item หรือว่าจะระบบการหาอาหารเพื่อดำรงชีวิตอยู่ ก็มีให้เราเนี่ยไปเล่นกันหรือว่าไปทำกันด้วย แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีภารกิจต่างๆ ให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะแล้วก็ต้องสู้กับพวกซอมบี้ด้วยนะครับ ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยงามมากๆ ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมุมมองมุมสูงนะครับ
We can find a way. We can find a way. Find another place where we can just escape. We can find a way. We can find.
ใครที่ชอบเล่นเกมแนวสร้างบ้านครับคงครับของแนวสไตล์ Minecraft แล้วก็มองหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dragon Quest Builder นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ port ลงมาจาก พี ซี นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแล้วก็ craft คง craft ของได้แล้วก็ map ในตัวเกมค่อนข้างที่ใหญ่ ภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ไม่ค่อยกินสเปค แต่ว่ามันจะหนักไปตรงที่ราคาเพราะเกมนี้เนี่ยเสียตังค์ซื้อนะครับเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับแล้วก็เกมนี้จะมีพวก ดี แอล ซี ต่างๆ ที่จะรวมกันกับตัวเกมด้วยนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มเติมนะเพราะว่าเราซื้อครั้งเดียวจบเลยนะครับภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ สาม ภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ
No second chance.
สำหรับเกมที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Juicy Rim นะครับสำหรับเกม Juicy Rim เนี่ยจะเป็นเกมที่ port ออกมาจาก พี ซี กันอีกเช่นเคยนะครับเป็นเกมแนว roguelite ที่ port ออกมาจาก พี ซี กันอีกเช่นเคยสำหรับเกมนี้นะครับก็จะมีเนื้อเรื่องประมาณว่าในโลกของเราเนี่ยห่วงโซ่อาหารที่อยู่บนจุดสูงสุดนะครับยังเป็นพวกพืชนะครับเราเนี่ยก็ต้องโหยหาจุดยืนของเราให้อยู่บนจุดสูงสุดให้ได้เราเนี่ยก็ต้องไปบุกรุกฝั่งของศัตรูที่เป็นพืชเนี่ยให้ยอมจำนนนั่นเองนะครับภายในเกมนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอาตัวละครตัวไหนไปเพราะแต่ละตัวละครก็จะมี skill ที่มีความสามารถแตกต่างกันไปด้วยส่วนอาวุธเนี่ยก็เราเนี่ยสามารถซื้อได้ตามด่านต่างๆเลยมันก็จะมีร้านค้าร้านขายให้เราไปจับใช้กันนะครับแล้วก็ภายในเกมจะมีบอสต่างๆที่จะคอยทำร้ายเราหรือว่าคอย ขวางเราไม่ให้เราเนี่ยผ่านไปได้เราเนี่ยก็ต้องพยายามต่อสู้แล้วก็ผ่านมันไปได้นั่นเองนะแล้วก็เกมนี้นะครับสามารถ local หรือว่าเปิดแลนกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนั่นเองภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักเลยทีเดียวภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้เกมนี้เป็นเกมเสียตังค์แต่ว่าก็ไม่ได้แพงอะไรมากสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นจริงๆก็สามารถเข้าไปซื้อเล่นกันดูได้นะครับเนาะ จะมีชื่อว่า Last Dungeon นะครับแต่เกมที่เราเนี่ยจะตะลุยใน dungeon ของเราแล้วก็ไปทำลายบอสนั่นเองนะครับก็ภายในเกมไม่ได้มีอะไรมากแค่เราเนี่ยลงไปสู้กับพวก monster ต่างๆแล้วก็สู้กับบอสต่างๆเกมนี้นะครับมีอาวุธชุดเกราะที่เราเนี่ยสามารถใส่ได้มากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าแบบเลยนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยแล้วก็ชุดเกราะหรือว่าดาบของเราเนี่ยสามารถเลือกใช้ skill ได้เลยนะครับก็คือแบบเราเนี่ยจะเอาสายฟ้าเข้าไปในดาบหรือว่าจะเอาไฟเข้าไปในดาบก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็เกมนี้จะมีระบบการที่จะเป็นอัปเกรดตัวละครตัวละครหรือว่าอัปเกรดดาบของเราให้มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นด้วยหรือว่าจะเป็นการอัปเกรดตัวเราให้มีความสามารถเพิ่มมากขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันเนี่ยภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ แบบมือถือสเปคต่ำเนี่ยสามารถเล่นได้เลยนะครับภาพในการเล่นเกมนี้เนี่ยก็คงเป็นภาพมองมุมสูงนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม มีชื่อว่า Bot World Adventure นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว RPG ตะลุยโลกกว้างที่เราเนี่ยจะได้ออกไปผจญภัยเพื่อรวบรวมเศษเหล็กที่หายากนะครับในการรวบรวมเนี่ยเราเนี่ยจะไปสู้กับพวกหุ่นยนต์ต่างๆ เมื่อเราสู้เราแล้วก็จะได้เศษเหล็กมาอัพกงอัพเกรดในการเล่นเกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้บอทต่างๆ เพื่อต่อสู้กับคนอื่นนะครับเนาะก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกแล้วก็เล่นเพลินๆได้ภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะ
Something in the air. I know you want me.
ใครที่ชอบเล่นเกมแนว RPG แล้วก็ผสมแนว Open World ด้วยเนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Tear of Mana เนนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ port ลงมาจาก พี ซี กันอีกแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆแล้วก็ภายในตัวเกมจะมี quest ต่างๆให้เราไปเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะแล้วก็มีกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีสายต่างๆให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายนะภายในตัวเกมก็มีอยู่สี่สายแต่ว่าในสี่สายนี้สามารถมีความสามารถแตกต่างกันได้ถึงสามร้อยกว่าแบบเลยนะครับค่อนข้างที่เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็จะมีโหมดในเรื่องให้เราเล่นกันด้วยนะครับก็จะมีอะไรต่างๆให้เราทำค่อนข้างที่เยอะแยะเลยนะสำหรับตัวเกมนี้นั่นเองนะก็สำหรับเกมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีราคาที่สูงอยู่เหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากซื้อเนี่ยก็ต้องดูตังตัวเองก่อนว่าจะพอหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างจะแพงนะครับภาพกราฟิกในตัวเกมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยมันจะออกแนวสไตล์อนิเมะอนิเมะหน่อยนะครับภาพมาในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับก็ไปลองเล่นกันดูได้นะ
I know you want me. Something in the air.
สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Animus นั่นเองนะครับสำหรับเกม Animus เนี่ยจะเป็นเกม Action RPG ตะลุยด่านตะลุยเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับที่เราเนี่ยต้องต่อสู้กับความมืด ระบบการต่อสู้ในตัวเกมจะเป็นระบบการต่อสู้แบบ Hack and Slash นั่นเอง หรือว่าการต่อสู้แบบ Critical นั่นแหละนะครับที่เราเนี่ยต้องคิดก่อนการโจมตี เพราะว่าบางทีนะครับศัตรูอาจจะโจมตีมาแบบว่าเราป้องกันไม่ได้ ในตัวเกมจะมีเนื้อเรื่องให้เราติดตามอย่างเข้มข้นเลยนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆอยู่เหมือนกันอาวุธต่างๆเราก็สามารถเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการแล้วก็เกมนี้นะครับจะรับรองระบบจอยหรือว่าระบบ controller ด้วยนะครับนอกจากใครที่ชอบเล่นอยู่แล้วก็สามารถไปลองเล่นกันได้ภาพกราฟิกภายในตัวเกมนี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้ภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับก็สามารถไปเลือกเล่นไปเลือกโหลดกันได้นะ ชอบเล่นเกมคอมที่ port ออกมามือถือเล่นอยู่นะครับ ก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Blader Fury นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแอคชั่น สอง ดี ตะลุยผ่านด่านไปเรื่อยๆ ซึ่งภายในเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความคล้ายคลึงกับตัวของเกมแนวตระกูลโซนหน่อยๆก็คืออาจจะเป็นตัวของ Hack and Slash นั่นเองนะครับก็คือตีแล้วก็โยกตีแล้วก็โยก แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีเนื้อเรื่องที่อ้างอิงกับตำนานจีนที่ผสมผสานตัวของนิยายจีนเข้าไปด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีบอสต่างๆให้เราไปจัดการค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับแต่ละบอสเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป เราเนี่ยก็ต้องใช้ทักษะที่เราได้เล่นมาในการจัดการบอสตัวนั้นๆนะครับภาพกราฟิกภายในตัวเกมนะครับจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว สอง ดี ที่ออกแนวการ์ตูนการ์ตูนหน่อยๆภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะครับแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่ไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้ แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตังค์ก็รอมาลดราคาก่อนได้นะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะ
Something in the air.
ชื่อว่า Fury Unleashed นะครับแต่เกมนี้นะครับเป็นเกม พี ซี ที่ port ออกมามือถือกันอีกแล้วนี่ครับก็สำหรับเกม พี ซี ที่ port ออกมามือถือสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Roguelite RPG ที่บวกผสมแนว Contra เข้าไปด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับสามารถเล่นได้ทั้งแบบโซโล่แล้วก็แบบ co-op เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับมีบอสมากถึง สี่สิบ บอสให้เราไปลุยหรือว่าไปจัดการกันเลย คือมากมายมากๆ ตัวเกมมีระบบการอัปเกรด skill มีระบบไอเทมต่างๆที่เราเนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นมาจากการปลดล็อกในด่านต่างๆนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่จะมีความสวยงามอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้สวยจนเกินไปเนาะก็จะเป็นออกแนว Pixel Art เนาะแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองด้านข้างสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้ยังไม่มีใน store ไทย มีเฉพาะใน iOS เท่านั้นนะครับเนาะสำหรับคนที่เล่น iOS นะครับก็น่าจะสนุกกับเกมนี้อยู่แล้วก็เป็นเกมเสียตังค์ด้วยนะสำหรับเกมนี้นะ ชื่อว่า Party Different World นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว Action RPG ผสมแนวประจนภัยเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะให้เราเล่นฟรีอยู่แค่สองตัวละครเท่านั้นหรือว่าสำหรับใครที่จะเล่นอีกสี่ตัวก็ต้องเติมเงินซื้อนะครับเติมเงินซื้อด้วยเนาะแล้วก็ตัวเกมนี้ครับเป็นเกมแบบ Open World ให้เราเล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะสามารถไปฟาร์มไปตกปลาไปประจนภัยนะครับแล้วก็สามารถเอาอุปกรณ์เนี่ยมาเพิ่มหรือว่ามาอัปเกรดได้แล้วก็สามารถสังเคราะห์ยาสามารถเรียนรู้ทักษะหรือว่าจะหาตี้หาทีมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวเกมนี้ค่อนข้างจะเล่นได้ตามอิสระตามใจชอบเลยนะครับเป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่น RPG เล่นเพลินๆเล่นมันๆแล้วกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ไม่กินสเปคภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามเลยนะครับผม โอเคนะครับเรามาอยู่สำหรับเกมภาคต่อกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Slash of Swords ทู นะครับต้องบอกเลยว่าใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ก็ต้องไปลองเล่นดูนะครับเพราะว่าในภาคแรกเขาค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีแล้วก็ภาคนี้ก็ทำออกมาได้ดีเพิ่มเติมขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่าภาคนี้ค่อนข้างจะปล่อยให้เป็นแบบ Open World หน่อยๆนะครับเป็นแนว RPG สามารถสู้กับตัวของศัตรูได้ตามที่เราต้องการเลยแล้วก็ตัวเกมยังมีเนื้อเรื่องให้เราไปอ่านแล้วก็ไปเล่นกันด้วยตัวเกมยังเพิ่มระบบการทำอาหารนะครับให้มีเพิ่มมากขึ้นเพื่อจะได้ regen เลือดนะครับแล้วก็ระบบการอัปเกรดระบบการซื้อดาบก็มีเช่นเคยนะครับเนาะก็เป็นเกมนึงที่น่าเล่นแล้วก็มีความสนุกภายในตัวแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยส่วนภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยก็จะเป็นภาพกราฟิกมุมมองมุมสูงเนาะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ
I know you want me.
โอเคนะครับก็เป็นบ้างสลับ สิบห้า เกมเนี่ย RPG ที่เอามาท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดแบบก็ฝากตามกันไลค์ก็แชร์ไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดี